คุณหญิงเจ้าเอ๋ย คุณพระว่าไม่ใช่ คงไม่ใช่พ่อหมาหรอก คงจะเป็นไอ้พี่หมา
คุณพ่อเจ้าเอ๋ย
แต่เอ๋ย
ผมคิดว่าไม่ใช่พี่หมาหรอกครับ น่าจะเป็นไอ้น้องหมามากกว่า
กูว่าหมาทั้งบ้าน
เฮ้ย
มึงว่าอะไรเนี่ย มาทั้งบ้าน
ไอ้ยาว
ครับ
ยังไง
มาทั้งบ้าน
มึงพอจะรู้ไหม
คุณผู้ชาย
ฮะ
ผมช่วยหาให้ได้นะ
นี่ ไปนั่งเลยเดี๋ยวหาให้เอง เสนอหน้านะ
จะหาเถออะไรหนาวะ
ก็ต้องถามผมดี
ไอ้แก
อะไรฉันไปทำไมไม่ทันเขา
จ้า
ฮะ
คุณพ่อ
อะไร คุณพี่
ไป
ตื่นเต้นอะไรคะไปไหนคะ
ซื้อเต้าหู้เนี่ยแต่ว่าหมดก่อน
อ๋อ
คุณหญิงจะกินเมื่อเช้าอ่ะ
บำรุง
บำรุงเต้าหู้ ก่อนเท่านี้
เล่นเหมือนชีวิตจริงเลยนะ
พ่อใหญ่
ครับ
พอจะรู้ไหมลูก ว่าใครเป็นพ่อของเด็กในท้องแพรวพันธุ์
ผมไม่รู้หรอกครับคุณแม่
ไม่รู้แน่นะลูก
ถึงผมจนได้ คุณผู้หญิง
ยังไงของเองฮะ
ผมช่วยหาให้ได้ครับ
หาให้ได้เองรู้หรือไง
คนที่ทำแผลท้องต้องเป็นคนที่แพรไว้ใจที่สุด
เฮ้ยมึงก็พูดถูก
อยู่กับแพรว
ต้องอยู่ใกล้ตัว
คนที่ทำแพรวท้องมันต้องอยู่ในบ้านหลังนี้
ใครล่ะ
เขาออกไปไหนในห้องแพรวก็ได้โดยที่ไม่มีใครสงสัย
เออแล้วมันเป็นใคร
คนที่ทำแพรวท้อง
ใคร
อีหมามุ้ย
เฮ้ยหายโอ้ มันเป็นผู้หญิง
กูเปลี่ยนทางแล้ว
เลอะเทอะ
ยังไงนี่หรอ
ไร้สาระ
ได้ครับ
ในเรื่อง
ยังไงฮะ
ผมบอกตามตรงในเรื่องนี้ยังไงไม่มีใครพูดผมก็ต้องพูดครับ
ไอ้ท่านเองรู้ใช่ไหมลูก
ผมขอสารภาพตรงนี้เลยครับคุณหญิง
นี่เองอย่าบอกนะ สร้างเลย
ผมสั้นจะไปทำใครก็ท้องได้ครับ อันนี้ชื่อผมไง
เออ
แต่ผมไม่ได้ทำแพรวท้อง
ไร้สาระทั้งคู่ไม่ได้เรื่อง
นั่งนี่เลย
เสียชาติเกิด
เสียเวลาจริงๆพ่อเล็ก พ่อเล็กพอจะรู้ไหมลูก ว่าใครที่เป็นพ่อของเด็กในท้องแม่แพรวพันธุ์ รู้ไหมลูก
ผมไม่รู้ครับคุณแม่ ไปถามลูกจะรู้อะไร ก็มันใจง่ายแบบเนี้ย
แพรวพันได้ยินคุณเล็กเขาก็ไม่รู้
สร้างเรื่องไปให้สารวัน มีตัวสวยในบ้านหาขี้หน้าเขา ไอ้
คุณพี่ไปตบเขาทำไม
พ่อ คุณหญิง ก็สั่งสอนไปไง
พ่อกำลังท้องกำลังไส้
ก็นี่ไงคุณหญิงให้ท้ายมันนี่ไง เอามันมาเลี้ยงเนี่ยพอมันสร้างเรื่องไปไง แก้ไขไม่ได้แล้ว
คุณพี่
อีแพรว ทำไมใจง่ายแบบนี้วะ มึงรู้ตัวไหมว่ามึงกับแม่มึงไม่ต่างกันเลย แม่มึงก็หนีตามผู้ชายไปใจง่าย มาถึงรุ่นมึงรุ่นลูก มึงก็ท้องหาผัวไม่ได้อีก
คุณพี่
กูไปเอาหน้าไปที่ไหนแล้ว มึงบอกกูมานะใครทำมึงท้อง
แพรบอกกับคุณลุงไม่ได้หรอกค่ะ คุณพี่ แพรบอกไม่ได้จริง
ทำไมอ่ะ ผัวมึงเทวดาหรือไงบอกกูไม่ได้ มึงบอกมาเดี๋ยวนี้ว่าใครทำมึงท้อง บอก
ยังไงแพรก็บอกไม่ได้หรอกค่ะ
ไม่บอกเหรอไม่เป็นไรเดี๋ยวกูจะผ่าท้องมึงดูหน้าเด็กว่าหน้าของใครวะ เดี๋ยวเฮ้ย
หยุดเดี๋ยวนี้เลย คุณพี่ เอะอะเสียงดังโวยวาย
ฆ่าแม่กู
ชาวบ้านเขาได้ยินเขาอับอายเขานะคะ
อายแน่ไอ้เจ็บเนี่ยหาผัวไม่ได้ในท้องเนี่ยอายแน่ๆฉันเนี่ยเป็นถึงคนใหญ่คนโตไม่อายได้ยังไง
หุบปาก
คุณหญิงให้ท้ายเนี่ย
ไปนั่ง
นี่ฉันใคร
เดี๋ยวจัดการเอง
สี
เงียบ
ใส
ไป
เอาแล้ว เอาแล้ว เถียง
ครับ
สรุปว่า ไม่มีใครรู้แน่ใช่ไหม
ได้คุณหญิง
ได้ ถ้าไม่มีใครรู้ ฉันรู้แล้วว่าฉันต้องทำยังไง เป็นยังไง เวรกรรมอะไรของเองนักหนา แพรวพันธุ์ กำพร้าพ่อกำพร้าแม่ตั้งแต่เล็ก ถูกเขารังแกตั้งแต่เล็กจนโต พอโตเป็นสาวเขาหน่อย ถูกเขาข่มเหงถูกเขาย่ำยี และยังไงฮะ ลำพังตัวเองเนี่ย ยังดูแลตัวเองไม่ได้เลย และถ้าลูกในท้องมันเกิดมา ไอ้เจ้าปัญญาที่ไหนไปดูแลลูกไปปกป้องลูกเองฮะ วันนี้ ใช่คุณหญิงมะลิวัน จะขอเป็นคนใจบาปสักครั้งหนึ่ง ฟังไว้นะ ฉันจะพาแก ไปทำแท้ง
คุณหญิง เวรกรรมตามแกตายเลย อุ้ย
ดูสิ ใส่ตะกร้าล้างน้ำเผื่อจะมีคนดีๆเข้ามาดูแลเองบ้างไม่ต้องร้อง ไป